สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ ปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงนะครับ Toyota Vios นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ คันนี้ออปชั่นพอมีครับ ปี สองพันสิบสี่ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ สีสวยเต็มชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพนี้ราคานี้คุ้มมากๆนะครับ ใครเข้าใจสนใจอยากได้ Vios ใช้งานนะครับ ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้สบายครับ สีสวยๆนะครับ สีขาวแบบนี้นะครับ เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้แจ้งมาชัดเจนเลยนะครับว่าเคยติดแก๊สแล้วนะครับ ถอดออกแล้วไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ นี่เลยครับ ไม่หมกเม็ดครับ เคยติดก็บอกว่าติดนะครับ ถอดออกนะครับ รถยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย ภายในสวยนะครับ เซนล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็มี push start ด้วยนะครับ ตัวนี้ปุ่ม push start นะครับ ใครสนใจหารถใช้งานนะครับ เจ้าของดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ เคยติดแก๊สอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็ถอดออก ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นอัตราปกติเลยนะครับ ฉะนั้นใครสนใจอยากได้นะครับ สภาพดีๆแบบนี้ ราคาเปิดไม่แรงด้วยนะครับ ใครเข้าใจสภาพนะครับ เปิดราคาเบาๆนะครับ เพราะว่ารถเคยติดแก๊สมาแล้ว ใครที่หารถใช้งานนะครับ ก็ถือว่าได้ราคาและสภาพก็ยังเนียนอยู่เลยครับ ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชน รถสมบูรณ์นะครับ เอาไปชม ไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรีนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ รถสวยๆ ดูแลดีนะครับ เคยถอดแล้ว แต่เครื่องเกียร์เครื่องยนต์นี่สมบูรณ์มากๆนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เราแจ้งตรงนะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นมือเดียวนะครับ เป็นตัวท็อปสุดปี สองพันสิบสี่ นะครับ ออปชั่นพอมีนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปรับนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็มีปุ่ม push start นะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ครบแน่นอนนะครับ สภาพดีๆ ตัวนี้ Airbag สองใบ Disc Brake ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ ผ่อน สี่พันหนึ่งร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปีครับ